ไข่ตันยุคสามเหลี่ยมทองคำเกยเจริญรุ่งเรืองผ่องเจ้า เมินคณาตีบ่ได้มาแอวตีนี่วันนี้ได้ปิกมาแอวนะเจ้าบรรยากาศเงียบเหงาแล้วก็ซบเซาเป็นนักขนาดเลยเจ้าถึงตะกอนไข่บ่ฮู้จักสามเหลี่ยมทองคำนี่บ่มีเลยเจ้าตีนี่ถือว่าเป็นตีแอลสำคัญของอำเภอเจียงแสนตีหนึ่งเลยเจ้าที่มีชื่อเสียงก่อนจะไปขึ้นเรือน้องจะปาทุกคนไปกินอาหารตีกาดสี่แผ่นดินก่อนนะเจ้าตอนมามาปะใส่ช่วงตีมีบุฟเฟ่อาหารนานาชาติจากตีกินข้าวเสร็จแล้วก็ไปซื้อตั๋วขึ้นเรือก่อนเรือจะออกก็ใส่เสื้อชูชีพให้เรียบร้อยเนอะคนเห็นตึกสีแดงๆที่อยู่ซ้ายมือน้องก็เจ้านั่นก็คือเป็นประเทศพม่าแล้วนะเจ้าว่าเป็นหมู่บ้านหรือเป็นอะหยังใครฮู้ก็ช่วยเม่นบอกจิ้มนะเจ้าเกาะน้อยๆที่อยู่ตรงกลางก็คือเกาะสามเหลี่ยมนะเจ้าสิ้นสุดเขตของประเทศไทยแล้วเจ้ามือเป็นประเทศพม่าแล้วก็ตรงหน้าที่น้องจี้ไปตรงภูเขาหันก็คือประเทศจีนแล้วก็ขวามือก็คือประเทศลาวเจ้าประเทศไทยก็จะอยู่ตั้งหลังนอกนะเจ้าตรงตีพระองค์ใหญ่ๆหันเลยเจ้าน่าเจือเลยเนาะสี่แผ่นดินจะมีแค่น้ำโขงกั้นเต่าอันสีเหลืองงามๆที่อยู่ฝั่งลาวเปิ่นห้องว่าตึกอะหยังก็เจ้าใครไปหันตังในสักข้างหนึ่งสีทาจะอลังการขนาด
พูด ตอน จาก ก่อน คน ว่า ซ้ายมือ ตึก หลังจาก
ตีล่องเรือเสร็จแล้วนะเจ้าขึ้นมาตังบนก็จะมาขอพรเหียน้อย ขอพรเสร็จแล้วก็เดินแอลหั่นแอลนี่ก็ขยากเข้ากันแหมละกินข้าวตีกาสีแผ่นดินต่อเจ้ามีตึงกับข้าวก๋วยเตี๋ยวตำส้มสปะสะเป็ดให้เขาเลือกกินเลยเจ้าแอลเมยแล้วนะเจ้าเปิ้นก็จะมีโรงแรมตัวมีฟิตนงฟิตเนสครบเลยเจ้า
มา ไป